อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุขโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ พาหุง สะหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง กรีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เม ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิโยชิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาระวะกะมาคะมะทาทะยักขัง ขันติสุทันตะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เม ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อะติมาทะภูตัง ทาวากิจักขะมะสะนีวะ สุทารุ Saraṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena สัจจวัชเชนะ โหตุ เม ชยมังคะลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง อะหัง วิชโย โหมิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ ชยาสนากตา พุทธา เชตวา มารัง สวาหะนัง จตุสัจจาสะภัง ระสัง เย ปิวิงสุ นะราสะภา ตัณหังคะราทะโย พุทธา อัฏฐะวีสะติ นายะกา สัพเพ ปะติฏฐิตา มัยหัง มาทะเก เต มุนิสสะรา สีเส ปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณาคะโร หะทะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสะโป จะ มหานามโม อุบาสง วามะโสตะเก เกสันเต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโย วะ ปะภังคะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสี จิตวาทโคโส ไมหังวัฏเนนิจังปเตถาสิกุณากโรปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังมมังเกสุสัมปิตารัตนังปุระโตอาสิตาคิเนเมตโสตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตังจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชังอิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปานทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเรติ
บุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิ Vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ, āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจฉิมรัสมิง พระธัมเมตัง ปัจฉิมรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. พายัพรัสมิง พระพุทธคุณัง พายัพรัสมิง พระธัมเมตัง พายัพรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Udorasmiṃ พระพุทธคุณัง Udorasmiṃ พระธัมเมตัง Udorasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระพุทธคุณัง Isānarasmiṃ พระธัมเมตัง Isānarasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me รักขันตุ สุรักขันตุ อากาศรัสมิง พระพุทธคุณัง อากาศรัสมิง พระธัมเมตัง อากาศรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระพุทธคุณัง paṭhavīrasmiṃ พระธัมเมตัง paṭhavīrasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu.